นักศึกษาในลิฟต์ทั้งหมดเนี่ยเสียชีวิตในลิฟต์นั้นเลยครับหลังจากการปราบปรามจบลงนะครับลิฟต์ตัวนั้นน่ะก็กลับมาใช้งานปกติบางก็บอกว่ากดชั้นแล้วเนี่ยไปโผล่ในที่ที่ไม่มีอยู่ในแปลนตึกเลยครับบางท่านก็บอกว่าเงาสะท้อนเนี่ยมันไม่ตรงกับความเป็นจริงครับเล่าอดีต1นาทีเรื่องจริงในอดีตที่คุณอาจไม่เคยรู้ในวันที่ 6 ตุลา 2519 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เต็มไปด้วยเสียงปืนและก็ความโกลาหลจากการปราบปรามการชุมนุมที่ทำให้นักศึกษาทั้งหมดเนี่ยต้องวิ่งเข้าไปหลบในส่วนต่างๆของมหาวิทยาลัยนักศึกษากลุ่มหนึ่งนะครับก็วิ่งหนีตายเข้าไปหลบอยู่ในลิฟต์คณะศิลปศาสตร์ครับแต่นั่นนะครับมันไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยเสียงรัวปืนเนี่ยทะลุเข้ามาเลือดนิสาดทั่วผนังลิฟต์นักศึกษาในลิฟต์ทั้งหมดเนี่ยเสียชีวิตในลิฟต์นั้นเลยครับหลังจากการปราบปรามจบลงนะครับลิฟต์ตัวนั้นน่ะก็กลับมาใช้งานปกติแม้จะทำความสะอาดลิฟต์แล้วแต่คราบเลือดนะฮะก็ยังไม่จางหายสุดท้ายเนี่ยจึงทาสีแดงทับเพื่อปิดร่องรอยนั้นครับและหลังจากนั้นความหลอนเนี่ยก็บังเกิดขึ้นจนเป็นที่กล่าวขานครับอย่างเช่นนะครับลิฟต์นะครับขึ้นลงเองในเวลากลางคืนทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่ในตึกครับลิฟต์นะครับมีการกระชากและก็หยุดกลางทางโดยที่ไม่ทราบสาเหตุครับบางก็บอกว่ากดชั้นแล้วเนี่ยไปโผล่ในที่ที่ไม่มีอยู่ในแปลนตึกเลยครับบางท่านก็บอกว่าเงาสะท้อนเนี่ยมันไม่ตรงกับความเป็นจริงครับอย่างเช่นการยิ้มหรือท่าทางที่ผิดเพี้ยนไปนั่นเองครับบ้างก็บอกว่ามีเสียงคนเนี่ยคุยกันอยู่ข้างบนลิฟต์เหมือนหลายคนเนี่ยกำลังสนทนากันอยู่เลยครับบางทีนะครับปุ่มลิฟต์เนี่ยก็กดเองนะครับซึ่งกดลงไปชั้นหนึ่งนั่นเองครับบางครั้งนะครับคนเข้าไปอยู่ในลิฟต์คนเดียวแต่ลิฟต์นะครับกลับแจ้งเตือนว่าน้ำหนักเกินครับในวันนี้นะครับลิฟต์ตัวนี้ถูกถอดออกไปแล้วแต่ก็ยังเก็บรักษาไว้อยู่เพื่อเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงเรื่องราวในอดีตครับ